ไป
ไปดูดิ
VIP
เฮ้ยสไลด์สไลด์สไลด์ว้าว
โอ้สปีด
นี่คือการเข้าลิฟต์เฮ้ยมันบอกให้นอน
รีบ
เฮ้ยบ้านต้นไม้เอา
เอ้า
มาเริ่มมาแล้ว <laughs>
จ้าได้เกิน
โอเค
มาแล้วโอ้ฟาร์มเหรอ
ฟาร์มเอ้ามีแค่นี้เองเหรอ
เฮ้ย
มันเล็กจังอ่ะกูขึ้นไปข้างบนละ หมู What the fuck ป้อยไก่
โอ้ให้หมู โอ้มันจะวิ่งจะวิ่งเฮ้ยมันดูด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 ดูดไป
เฮ้ย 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 แล้วมึงแย่งกันขึ้นหาแม่มึง
<laughs> เอามันไม่ได้ดูดเอาลองเข้าไปดิ เฮ้ยกูเข้ามาแล้วไอ้กล้องเข้ามา
อ่ะโอเค เฮ้ยกูเข้าไปด้วยบี ไหนอะ ไป
อุ้ย หมูทำไมไม่บอกหัวหัวแกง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 
โย โย โย
แกงแกง
โย โย
หัวแตกสองไอ้เอ้ย แกงแกง
อะไรวะเนี่ย เอาเอา
เอาเอาเอา
เอา
เอา ลองเข้าไปดิ
เอา เฮ้ยเฮ้ย
แกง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 ไอ้
ปิดนี่นี่นี่สองทีสองทีครึ่งหลอด
ไอ้ ไอ้ ไม่แตกไม่แตก
เฮ้ย โอเค
เอา
กูว่า มันไม่ได้บ้าเพราะผีหรอกชื่อแบบมันบ้าเพราะในลิฟต์เนี่ยมึงดูดินี่เฮียอะไรวะเนี่ย
<laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ไม่เหมือนอยู่ในผับอะ <laughs> เหี้ยแม่
ไหนเจ้าไฟไหนเจ้าเพลงไอ้เฮียเขียวๆเฮ้ยท่อน้ำว้าวไอ้ชายกาย
โอ้
เอาแล้วเข้าไปมันโหด <laughs> มึงจะคำรามทำเฮียเลยเฮ้ย
โอ้แตก
กระจกแตกกระจกแตกกระจก
ว่ามันแตกข้างบนแน่เลย
หมอ
<laughs>
หมอ หมอ
แล้วมันเข้าไปทำไมวะน่ะ
หมอ เสียงกรี๊ดอยู่ทางนี้แต่แม่งเฮ้ยอะไรวะเนี่ยบ้ากูบ้าแล้วบ้าจริงบ้าจริง
กล้องมันมาอย่างนี้
เฮีย ทุกอย่างแม่งบ้าไปหมด
แอบเนียนแอบเนียน
เออเออ เออ บองหูบองหูเข้าไป
<laughs>
กูเชื่อแล้วโอเคลิฟต์แม่งบ้าจริงกูเชื่อละ
เออ เฮ้ยตังค์กูมี600
กูเออเหมือนกัน170เฮ้ยไฟนอลเฟนดี้ อีกแล้ว
โอ้
อย่างขวานี้อะ
เฮ้ยอย่าขวางดิ
มึงว่ามีอะไรตัวอะไรโผล่มาจากนี่ไหม คงไม่ได้ทำระบบมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นไง
อะไรวะ
ต้องมองมันปะ <laughs> ต้องมองมันด้วยปะ
ไม่รู้อะ
กูอาจจะไม่มีระบบมองนะ
เออไม่มีหรอก
เฮ้ย
ตึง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 บีเข้ามาในช่องแอร์บี
เข้าได้เหรอ
เออ
โอเค
มา มันมาหมดแน่ ไม่มีไฟฉายด้วยมืดชิบหาย
ดึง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 
เฮ้ย แดงแป๊ด
อุ้ยมันเป็นตัวเนี่ยหุ่นเชิด
ไหนวะ
ไม่ใช่หุ่นเชิดดิ
แล้วเฮียนี่อะไรวะเนี่ย
เอา
มันมีตัวบินไปติดกำแพงแล้วนะฟัก
<laughs> เย้ บ้าไปหมดแล้ว
เออไอ้เฮีย
เออ
อ๋อไม่
เพลงแม่งก็
เฮียไม่ได้พูดไหมเนี่ย มันใส่รองเท้ากระโดดเหรอวะ สีแดงๆอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
สีฟ้าดิต้องสปริงฟ้าดิ
ไม่
สปริงฟ้าไม่หลุด
อันนี้แน่นอนเห็นว่าไอ้หนูมันใส่รองเท้าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้โจนิก
นี่อะไรเพลง เฮ้ยกูมีพิซซ่ากูมีพิซซ่าเอาแดกพิซซ่าไปแล้ว
เอา <laughs> มันหัวเราะ เอาล่ะบิเจอกัน
กูว่ามันต้องแตกแน่
ว่างั้นแหละ
กูไปละ <laughs> ไอ้อยู่ก็อยู่
ผมลง ไหนเป็นไง
<laughs> นั่นคือเสียงขำโซนิก
<laughs> โอเค มึงจะกรีดทำไมเนี่ยสไลด์สไลเดอร์สไลด์
เอาโซนิกสไลเดอร์ โซนิกสไลเดอร์
เอาแล้วก็ยืนนิ่ง
เอา
เหมือนว่า สำนึกผิดที่ทำไปเมื่อกี้
<laughs>
โอ้
ไอ้เหี้ยก็ยอมนึก
ยเล่นลิ้นเล่นลิ้น โซนิกในลิ้นนี่มันเล่นลิ้นทุกตัวนะ โอ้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 
<laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
โอ้รถไฟชนปะ
นั่นแหละกลัวมาตรงนั้นแหละ เฮ้ย
ไม่ใช่ ก็มีทางแยกโอ้ยต้องหลบนี่เปล่านี่ไงมันมีให้หลบเหมือนมีให้หลบปะ
ไหน โอเคเฮ้ย
เอาแสง
What the fuck
แล้ว <laughs> ทำไมหน้าเป็นงั้นน่ะ
<laughs> ไม่ใช่แค่หน้า 2D ด้วย
เย้คนละภาพมาแปะ
โอเค
มันจะพุ่งมาเปล่าวะ
อาจจะใช่ ไหนเล่นลิ้นกับมันหน่อย เฮ้ย
นั่นไง นั่นไง
โอเค
ไอ้ตรงนี้มันไม่มีให้แอบจริงๆเลยมันเลี้ยวเข้าไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> เลี้ยวขวาเลย กูออกอะไรเฮีย reset ไปดูดิ ซื้ออะไรได้มีตั้ง1,200เฮ้ย
ไอ้เจ้ามึงเข้ามาเร็ว
อะไรวะ
ขบวนการอเวนเจอร์ไอ้
อะไรวะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยมาดูเนี่ย
ไหน
อเวนเจอร์
เฮ้ยเอามองอัน
เอางั้นเหรอเออมองงั้น
เออ
เออ
แล้วกูซื้อรองเท้าเฮียอะไรมาเนี่ย
เออสูบว่ะเออมันอยู่ตรงนี้กันไปว่ามันต้องรอดตรงนี้
โดดสูงเฮียอะไรไม่เห็นโดดสูงอะ
เฮ้ย
ไอ้เล่นไอ้เล่น
เฮ้ยไอ้ไว้เป็น
โว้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 
ไอ้ yellow ไอ้ yellow เป็นไอ้เหลืองไอ้เหลือง ไอ้เหลืองเป็น
ยืนตรงนี้รอดใช่ไหมโอเคนะขึ้นไปปาดยับยับเลยขึ้นไปปาดยับยับเลย
impostor มันเป็น impostor โหวตมันโหวตมัน โหวตมัน
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นตัวมันแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย
มันเป็น impostor โหวตมัน เร็วไอ้เหี้ยเป็นฟันยับเลยไอ้เหี้ยนี่โป มันไม่มี cooldown
โอเค
ซื้อรองเท้าอะไรมา
แต่ไม่รู้ดิว้าว
โอ้คุณยายแกนนี่
ที่ดอกนี้มันต้องการอะไรวะ วิ่งก็ช้า แล้วซื้อ speed ได้เนี่ยนะเฮ้ยเคาะได้เคาะได้เคาะได้
ขอเลือกใจ
ฮัลโหลฮัลโหลยายฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ยกูขึ้นหลังคาไอ้กล้องกูอยู่หลังคาแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนเหรอเมื่อกี้มันมาสวัสดีอ่ะ
ใช่เหรอ
ทำไมมืดอ่ะ
นั่นดิ
เอ้ย มึงอยากให้กูเล่นแบบนี้ได้เฮีย โอ้โอ้โอ้
โอ้ <laughs> ยายโฮมสวิงไอ้เหี้ย ยายโฮมสวิง ไอ้เหี้ยยายโฮมสวิงวะ ยายหวดยับเลยไอ้เหี้ย โอเค
เฮียอะไรวันนี้อ่ะโอเคอะไรอ่ะ
นี่อะไรอะ
อุ้ยนรกอะไรอ่ะ แล้วกูโดดข้ามมาไหนก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วมีคนโดนเผาตรงกลางไม่รู้เหี้ยอะไรวะ
อะไรวะ
โอ้ซาตาน ซาตานเป็นไอ้นุ๊บ ทำไมเป็นไอ้นุ๊บเดินมาตั้งโง่
What
เออ
ตัวเฮียเนี่ย กูต้องกลัวไว้ตัวเฮียอย่างเงี้ย
ขี้เกียจทำโมเดล
โอ้ เอ้า
โอเค
แล้วก็จบงี้เลย
น่าอับอายเกินไปก็เลยให้จบเลย
มึงยังสวดนานกว่าตอนที่มึงมาไล่อีกไอ้โง่ เสียเวลาก็สวดไอ้ควาย
เออ
ผีปัญญาอ่อน เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอู้วิ่งเร็ว อ้าวไม่ใช่
ไม่ได้วิ่งเร็ว
ไม่วิ่งเร็ว เขากด
นู่นเสียงร้องมันอยู่ตรงนู้น
โอ้มาเป็นหน้า
เออขี้เกียจก็ไม่ต้องทำมั่ง
ขี้เกียจ
เออ ยิ้มเฮีย
โอทาชนาเช โอทานมาทาราระ เรียบร้อยเราจะตายกันหมด
ยิ้มอีกไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยปิดไฟอ่ะโอ้โหเกือบตาย โอ้
โอ้
ว้า
อาจีบี
ว
เรียว อาจีบี
อ้าว มันก็มีตัวอะไรจะพุ่งมาโง่ๆแล้วก็ตายหากันหมดไหมแค่นั้นเอง ต้องอยู่ในลิฟต์ถึงจะรอด ขำนิดหน่อยนะก็
เออนิดหน่อยแล้วเพลง
แหมมีแวะมาขำนิดหน่อยด้วย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยบูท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  ดื้อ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 
<laughs> เฮียอะไรนะ
กูว่ามันต้องโง่
<laughs> ใครเอารูปมาแปะ รูปไล่กินคน อืมก็เลยเออเรียบร้อย
โอเค
อีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มันเป็นไปได้ยังไงวันนี้มาเจอ โอ้โหเหี้ยโคตรโง่
แอบมา
สเก
ไอ้เหี้ย
โคตรปัญญาอ่อนเลย โอ้โห ผีอย่างงี้เฮ้ยไอ้เหี้ย700 point นี่คือ อุ๊ยซื้อไปละกูเหยียบไปละ
ไหน
โอเค ซื้อ
199 point คืออะไรวะ
กูซื้อไฟ RGB บีนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย บาลีเหมือนตอนเกิด อ๋อผีจะตีแล้วไม่เข้าเลยปะ
อืม
ตีกูไม่เข้า เย้ย
กูวิ่งเร็วมาก อ๋ออันนี้มันฮิว
มาตีกูไม่เข้า มาตีกูไม่เข้า
ตัวจริงเขียวฮิว
กูมีครบกูมีครบกูมีครบ
มันหวดแรงโคตร
เดี๋ยวกูแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้กูแทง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 กูไปแล้วไอ้เหี้ย
กูจะโดนมึงตาย โอ้กูกลายเป็นหินในกล้อง กูกลายเป็นหิน
ไหนมึงวะ
ไฟเทค ไฟเทค
เหี้ยเดี๋ยวกูแทงให้มึงดูเลย
อ่ะกูจะดู
เปิดไฟแป๊บเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลย
เอาเลย
เดี๋ยวดูเลย
ไปไม่ช่วยเฮียเลย
ไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย มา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 แกนี่มา
มาแล้วว่ะ
มาแกนี่
ห่วงสวิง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 ห่วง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 
เหี้ย สับวิ่งแทบไม่ทัน ยัดแม่
ควายกระจายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใครโดนเผา
โอ้ วิ่งไม่ทัน มันวิ่งไม่ได้เฮียมันซอยอยู่ ไรไม่ประโยชน์ยี่หายเลย
ยาย ยาย ยายหวดย้ำเลย เออ
เห็นไหมมันโหดไวเกินโอเคมากวเอาฮิวมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครตัวเหี้ย อย่าเย็นแม่
อุสลาเลยเหรอ
ใครตัวเหี้ย
ส่วนงานศพใครอ่ะ แล้วเพลงอะไรวะ
แล้วเพลงอะไรมันคือจัง
มึงจะตื่นใช่ไหม เออเปิดเพลงยังนานกว่าตอนที่มึงมาไล่อีกมั้งเนี่ยกูว่า
เออ
มาแล้ววะอุ้ย อุ้ยเฮ้ยเออเออเออ
เออ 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 เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ใครสวดอ่ะ
สวยแม่
บ้า
ไอ้เหี้ย
เออ
อย่าพี่น้องอย่าเพิ่งกลับกันนะครับ
พนมมือ
อยู่กินกระเพาะปลา
เดี๋ยวกินกระเพาะปลาก่อน
ไอ้ผีเหี้ยนี่แกปัญญาอ่อน
ยิ้มแล้วฟันเหลืองยิ้มทำไมวะเฮ้ยมา
ฝรั่งงงไงไอ้เหี้ย เปิดคุย เฮ็ดแม่
ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก
ผีมันโง่ตายก็ ลองใช้ฮิวดิ ลองให้มันแดกดิ
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ควายเกาะคูดาว โอ้ หูโดดสูงโดดสูง
นี่เหรอแต่สูง
จุ๋ม
ไปเรื่อย
จุ๋ม
ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วเหรอ
เออ มันซ้ำจังวะ เอา
นั่นเดี๋ยว หมดแล้วอ่ะ
เออเออ
ลิขสิทธิ์นี่แหละ ไอ้เจ้ามีเยนูบเดินออกมา
เออ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ก็ท่องไอ้เหี้ยนี่ก็เพลงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ กูจะบ้า
ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ยก็ท่องนูก็ชอบผี เล่นแม่
มึงจะฆ่าใครได้วะไอ้ควายเอ้ย
มันเดินอยู่
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ
เอ้า
้ คนตั้งชื่อแมปสงสัยแม่งไม่ได้ว่าผีจริงแหละ
เออ
แม่งเอ้ย
เออ เจ้าหี
ไอ้เฮียนี่อีกอะ
อ้า มันเอากูทีเดียวแตกเลย เท้าอะไรอ่ะ โอ้ใส่ได้โดดสูง 450 point
ไฟในเฟดดี้อีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยบักกะ ใครเขาบักกะ วันนี้จังบักกะ เออรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยกูเพิ่งซื้อของมาเต็ม มันรูดหมด <laughs> มันรูดหมดท่อเลยเหี้ย <laughs> คนที่อยู่ในท่อมันตายห่า
เอาไอ้เหี้ยแล้วออกมานอกลิฟต์ทำไมมืดอ่ะไปกินเลยกัน
โอ้ยตัง
น้ำยาทำอะไรได้วะโอ้วิ่งไว เออ
เอา
อย่ามาคุยกับกู คือมนุษย์ม่วง
<laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ย โอ้โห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 หักคอหักคอโอ้โหโอ้โห
น้ำยากินได้กี่ครั้งเนี่ย เย็ดแม่
<laughs> หมดลิฟต์เลยเหี้ย กูไม่รู้สึกอะไรตังค์เว้ย
เฮ้ย SCP
เออผีอะไร
ไอ้รูปปั้น
ปั่นเขาต้องมองต้องมองมองมันมองมัน มองมันมองมัน
มีระบบปะ ว่ามีไหม ดูดิ
ไม่รู้เหรอ
<laughs> ดูดิมันบ้ามากเลยใช่ไหมนะ ชื่อนี้ก็บอกแล้วมันบ้า
มองมันมองมันมอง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 เออเราอยู่กันเยอะเราอยู่เยอะเราอยู่เยอะมองมันม้องมันมองมันมองมัน
โอ มองไว้นะมองไว้นะ
กูมองอยู่ทำอะไรกูไม่ได้เออเออเอออะไรอะไรอะไรก็แค่ขยับวะแค่ขยับได้แค่นั้นกูมองมึงอยู่มองอยู่อย่าหลบสายตากูอย่าหลบสายตา
มองเฮ้ย อะไร
มองหน้ามันไว้เหรอ
มันเล็งใครอ่ะถ้าคนนั้นไม่มองอะจบนะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ นี่
อ่า <laughs> ไอ้กู
นี่
อ่า นะเห็นไหมแค่มองมัน เย้
ใครเขาเปิดลูกอมมาสมัยไหนเนี่ยโหล นี่ไงไอ้ลูกอมเนี่ย โอ้โห สมัยไหน ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว
เออ ซันโนทโยโชซันชอยเฮียอะไรมาเนี่ย
สุชูซีซาซานันทาโชลี
<laughs> เย้ ใช่ใช่
เอ้ย เออ
หมดแล้วเปล่า
เหมือนเดิม หมดอะไรอ่ะมันยังขึ้นป้ายอยู่เลยนะ
มันหลอกไปอะ หลอกได้
ว้าย
<laughs>
เหี้ยไม่
เอ๊ะเสียมันอยู่ข้างล่างนะตัวมันอยู่ <laughs> ตัวมันอยู่นั่นได้ไงวะ
เออไอ้เหี้ยกูตีน
<laughs> ไอ้โง่
<laughs> ทุกคนกำลังสนุกแต่กูนอนอยู่ตรงนี้
<laughs> โคตรเศร้าเลย เออ
เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นั่นไง โอ
ว้าย
้ ไอ้เหี้ยเอามาไป
<laughs> มึงพก C4 มาด้วยเหรอถามจริง
เออ
โอ้โห
มันดีไว้มันดีไว้มันดีไว้
มันจีมันจี
<laughs> ไอ้กล้องมันเจียวไม่ใช่ <laughs> ไอ้ควายแตกเลย
ไอ้ Slender มันพ่อมีหวอเหี้ยอะไรด้วยอ่ะ เออ
เออ
โอ้ย
<laughs> ไอ้หมายัดแม่เปิดคุย ไอ้เหี้ย โอ้ยโหกูจะแตกโอ้ย กูเปิดหนึ่งขีดเลย
เออ
<laughs>
เออ กู
ไอ้เหี้ยต้องเดิน
เกมกูไม่โหลดเลยแม่เป็นสีเทาให้หมดแล้วเกมกูอะไรวะเนี่ย
<laughs> บ้า
โอ
กูจะบ้า
้ บ้าแล้วเนี่ย
ลิฟบ้าคลั่ง ไอ้เหี้ยแม่
โอ้ยโอ้ย โอเคครับเรา
อ๋อก็พอ
กลับมาแบบว่าสถานการณ์ปกตินะครับโอเค โอเคมันปิดแล้วโอเคเปิด
เดินผิดแล้ว
เฮ้ยเอ้านี่มันล็อบบี้ what
เอาล็อบบี้
ผีล็อบบี้ออกมาจากกระจกใช่ปะ
เออ
นั่น
<laughs> เดี๋ยวไฟมันจะฟักเลย เอ
ภาษาวัยรุ่นเหรอวะเราก็ไม่ได้ดักคุมเธอก่อนนี่งับอะไรอ่ะ ภาษาวัยรุ่นเราแก่วะหรืออะไรเนี่ย
<laughs> ภาษาคุมเธอคุมเธอไม่ใช่คุณแต่มันคุมเธอ
ฮัลโหล เออแต่ไปคุมไง
<laughs> อาจจะเป็นภาษาวัยรุ่น
ไอ้เหี้ย
แล้วแก่เกินไปแล้วเหรอ
แก่แล้วเนี่ย
<laughs> ไอ
วัย้รุ่น8 ขวบวะเนี่ย วัยรุ่นกี่ขวบ ไอ้เหี้ยนี่ก็ปัญญาอ่อนเนาะ
<laughs>
แม่มึง มันจะกรีดทำไมวะแบบว่าอ้าวอะไรเพื่ออะไรอ่ะอย่างเงี้ยเหรออะไรเพื่อ
ครับ ก้อยร้อนมันออกไป
ไข่ร้อน
<laughs> แปลว่าอะไร
ไม่รู้
ภาษาเหนือ
อีหอยมันออกไปแล้วนี่ ออกไปก็ดีน่ารำคาญมาก
หมอโอ้ยนี่
ไอ้ดาร์กไอ้ดาร์ก กา ไอ้ดาร์ก มึงน่ะไอ้ดาร์ก
<laughs> เป็นแม่กูจะตาย
บ้าแล้วเนี่ย รีบบ้า อุ้ย เฟดดี้เฮ้ยเฟดดี้เป็นคนปกติบี เฟดดี้ไม่ทำร้ายใครมึงดูดิเนี่ยมันยืนเฉย
นะ เออ
มันยืนเฉยอยู่คนเดียว เฟดดี้
เราเข้าไปดิ
เฟดดี้ ไอ้เหี้ยไอ้ตัวตลกไอ้ ยัดแม่กูจะสวัสดีเฟดดี้
เสียบหลัง
รอสังหารนะคะฮัลโหล มึงตัวตลก
ไม่ดีเนาไปแล้วนะงับ
เนา
เพื่อนเอาไหม
ไอ้เนาอีกแล้วเนี่ยเนาเนี่ย
มันแปลว่าอะไร มันไม่ใช่เราเลยมันเนา
ก็แล้วไม่ใช่แล้วโดยการเป็นเงี้ยว เงี้ยว เนาไปเงี้ยว
เราคงจะแก่เกินไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เราจะแก่เกินไป
เฮ้ย
เรากลายเป็นคุณปู่ไปแล้ว
ภาษาวัยรุ่น เฮ้ยนี่ไง
อะไรอ่ะ
ใหม่ละ
เรนเฮด
สวัสดี อาจจะใช่ กระจกที่ไหนมันมีกระจกด้วยเหรอแถวเนี้ย
นั่นดิ ไปเจอกลางทะเลทราย
ว้ายว้ายมีซอมบี้
เฮ้ยอะไรอ่ะซอมบี้
เอเลีย 51
เอเรีย
โอ้
51
ย
เออใช่เลย
มันโดน
ไอ้เหี้ยเอเลี่ยน ไอ้เลี่ยนมันดู
มันตามกู
ไอ้ก้าวมันดู ไอ้ก้าวมันจะดูกู มันจะดูกู
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เรีย
เอ้ย
51ไอ้ก้าวมันดูกูแล้วกูจะเป็นคนทดลอง ไอ้ก้าวแกจะทดลอง
จับไปทดลองแน่ ทดลองมึงแตะพื้นเลยเหรอ ไม่เอามึงขึ้นไปเหรอ โอ้ยส่งลูกสมุนลงมา
เดี๋ยวกูไปทดลอง ไหนแม่
กูบ้าจริง
ไหนแม่
เล่นมากๆเอาบ้าเอาโอเคไหม